สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมนายแพทย์มานิต วัชร์ชัยนันท์ จะขอนำเสนอบทความเพื่อสุขภาพเรื่องเกี่ยวกับ ก้อนที่ต่อมไทรอยด์ ตอนที่ว่าด้วยการวินิจฉัยและการรักษา ท่านผู้ชมครับ นอกเหนือไปจากการตรวจร่างกายแล้วเนี่ย การตรวจด้วยภาพ เป็นต้นว่าตรวจด้วย ultrasound CT scan หรือ MRI ก็สามารถบอกให้เราได้ทราบว่า ก้อนที่ปรากฏในคอบริเวณคอนั้น เป็นก้อนที่อยู่ในต่อมไทรอยด์หรือไม่ เมื่อแพทย์ตรวจพบก้อนแล้วเนี่ย แพทย์เขาก็จะทำการตรวจต่อไปว่า ก้อนที่ปรากฏในต่อมไทรอยด์นั้น มันสามารถผลิตไทรอยด์ฮอร์โมนออกมาได้หรือไม่ มันเป็นต่อมไทรอยด์ทำงานเกิน หรือเป็นต่อมไทรอยด์ทำงานต่ำ ซึ่งแพทย์สามารถรู้ได้ด้วยการสั่งตรวจเลือด ดูระดับ TSH ซึ่งเป็นฮอร์โมนจากต่อมใต้สมอง ก็สามารถที่จะบอกได้ว่า ท่านเป็นต่อมไทรอยด์ทำงานแบบใดมากหรือน้อย นอกเหนือไปจากนั้นแล้วเนี่ย การตรวจต่อมไทรอยด์ด้วย thyroid scan ก็สามารถบอกให้ทราบได้ว่า ต่อมไทรอยด์ของท่านเป็นชนิดทำงานมากหรือทำงานน้อย จากผลการตรวจดังกล่าวถ้าตรวจพบว่า มันไม่เป็นทั้งสองอย่าง แพทย์ก็จะทำการตรวจต่อไป ว่าก้อนเนื้อที่ปรากฏในต่อมไทรอยด์นั้นเป็นอะไร เป็นก้อนเนื้อธรรมดาหรือเป็นมะเร็ง ซึ่งแพทย์สามารถกระทำได้ด้วยการเจาะเอาชิ้นเนื้อจากต่อมไทรอยด์ไปทำการตรวจ ก็สามารถที่จะบอกได้นะครับว่า เป็นมะเร็งหรือไม่ ในกรณีที่มีก้อนในต่อมไทรอยด์ ถ้าหากเป็นก้อนเนื้อธรรมดา แพทย์ก็จะไม่แนะนำให้ทำการรักษาแต่อย่างใด ยกเว้นเสียแต่ว่า ก้อนนั้นมีขนาดใหญ่ และไปกดทางเดินหายใจ หรือ ท่ออาหาร โดยตัดเอาก้อนออกทิ้งไป นะครับ ในกรณีที่เป็นก้อนเล็ก แพทย์เขาจะแนะนำให้ติดตามผลเป็นระยะระยะ หากพบว่าก้อนที่บริเวณต่อมไทรอยด์มันโตขึ้น แพทย์อาจจะแนะนำให้ใช้สาร radioactive iodine ซึ่งสามารถทำให้ก้อนที่บริเวณคอนี้หดเล็กลงได้ ในกรณีที่ก้อนในต่อมไทรอยด์เป็นมะเร็งขึ้นมา การรักษาย่อมขึ้นกับชนิดของมะเร็งเป็นสำคัญ แต่ส่วนใหญ่แล้วแพทย์จะใช้วิธีการผ่าตัดเอาก้อนมะเร็งออก อาจมีการใช้วิธีการรักษาด้วยรังสีเพียงอย่างเดียว หรือใช้ร่วมกับการผ่าตัด ส่วนการใช้สารเคมีรักษาหรือที่เราเรียกว่าเคมีบำบัดนั้น จะถูกนำมาใช้ในกรณีที่มะเร็งได้แพร่กระจายไปยังที่อื่นแล้ว ท่านผู้ชมครับ ในกรณีที่ท่านเป็นโรคต่อมไทรอยด์ขึ้นมา ไม่ว่าท่านจะเป็นโรคชนิดใดก็ตาม สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ท่านจะต้องปรึกษาแพทย์ให้แน่ใจซะก่อน ว่าโรคของท่านมันเป็นอะไร แล้วหลังจากนั้นควรเลือกวิธีการรักษาที่เหมาะสมกับท่าน โดยสรุปแล้วเราเห็นว่า ก้อนที่ปรากฏในต่อมไทรอยด์นั้น อาจเป็นอะไรก็ได้ โดยที่เราไม่ทราบสาเหตุ หรือทราบสาเหตุ เป็นต้นว่าอาจเกิดขึ้นในกรณีที่ขาดสารไอโอดีน หรือเกิดร่วมกับโรคแฮชิโมโต หรือเป็นโรคต่อมไทรอยด์ทำงานเกิน หรืออาจเป็นมะเร็งก็ได้ ซึ่งก่อนการรักษา แพทย์จำเป็นจะต้องแยกหรือวินิจฉัยโรคให้ได้ซะก่อนว่ามันคืออะไร แล้วหลังจากนั้นเขาจึงจะกำหนดแนวทางการรักษาที่เหมาะสมกับโรคนั้นๆให้แก่ท่านต่อไป ท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ผมขอยุติลงเพียงแค่นี้ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด สวัสดีครับ